ใช่ใช่สวยอยู่พี่
เพราะว่าผมเคยไปรอบหนึ่ง
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาถึงภูเก็ตแล้วครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โซเชียลแล้วนะ
อันนี้
เราถึงภูเก็ต
VIP มากเลยนะฮะ
เรียบร้อยตรวจเรียบร้อย
กี่คนแล้วเนี่ย
ตอนนี้เรานั่งอยู่บนรถอยู่ VIP มาก
หกคนหกคน
หกคนหก
หกคน
หกคน
คน
รถตู้หนึ่งคันมาหกคน
มีรถตู้มีรถตู้สองคัน คันละหกคน
โอ้คันละหกคน เลิศ
เลิศมาก
ก่อนอื่นนะครับ
Social social distancing
พอลงนี่ตอนนี้หิวแล้ว
อ่า
กำลังตอนนี้กำลังเดินทางไปหา
เพิ่งลงจากเครื่อง
เพิ่งลงจากเครื่องมา อันนี้เฮีย
ผ่านอะไรบ้างนะ ผ่านอะไรบ้าง
เราผ่านขั้นตอนตรวจมาตรการเข้มข้นมากครับ ต้องใครเข้ามาเนี่ยต้องร้องไห้ทุกคนครับบอกเลย
อ่า
ไม่หนูจะจะอยากจะบอกหนูไม่เคยเดี๋ยวหนูไม่เคยเสียความบริสุทธิ์มาก่อนเลยนะรูนี้
แย่จมูก แย่จมูก
เออ
ไม่เคยมีใครเสียบนะ
เออรู้นี่ไม่เคยเคยเสียบโอ้โห
บอกไว้เลยโอ้
หมอที่ภูเก็ตเสียบเป็นคนแรกครับที่นี่
ไม่ได้เลยเสียความบริสุทธิ์ที่ภูเก็ตเลยนะเนี่ย
ร้องไห้เลยร้องไห้ทุกคน
น้ำ
น้ำตาเล็ดน้ำตา
บอกเลย
น้ำ
เล็ด
ครับ
แตกน้ำตาแตก
น้ำตาแตก น้ำตาบอกน้ำแตก
ขอโทษค่ะถ้าคำไม่สุภาพนะคะ
โอเค โอ้
หมอบอกว่าอย่าหนีนะ อย่าหนีนะ
ทริปนี้เป็นทริปท่องเที่ยวที่เราวางแผนไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้ว
เราเพิ่งจะได้มาเราตอนแรกเราจะมาตั้งแต่มกรา
อ่า
แต่เจอโควิดรอบรอบนั้นไม่ได้มา
อ่า
รอบนี้ รอบที่สาม
เราต้องมา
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 เพราะว่า เพราะว่า
เพราะว่า เพราะว่า
เพราะว่าน้องที่นี่จะเงื้อคอรอ
เอ้
เอ้ย
ย
คนนี้ครับคนนี้คนนี้คนนี้
รอ ชะเง้อมาสองรอบแล้วค่ะเบลล่าค่ะเบลล่า
แต่
คนนี้ครับคนนี้คนนี้คนนี้
ไม่ได้ไม่ได้
นะคะเบลล่าเบลล่ารานีสีภูเก็ตค่ะ
เอ อ
จะเป็นคนที่หน้าเหมือนเบลล่าจะโดนทักประจำเลยนะคะ
คนนี้จะพาเราท่องเที่ยวกินข้าว
ใช
อ่
ครับคนนี้
่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปร้านแรกนะคะมีสปัม
า
มีสปัมคุณยายเจียน คือร้านหมี่ฮกเกี้ยนดั้งเดิมนะคะ ของภูเก็ตเลย
เย้สุดยอดครับ สุดยอด เดี๋ยวเราไปชิมดูครับว่า จะอร่อย สักแค่ไหน
สมกับที่น้ำแตกอุตส่าห์มาแล้วน้ำแตกหรือเปล่า
อ่า ครับผม
เสียความบริสุทธิ์หมดเลย